สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมก็จะเกิดเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกนะ สั้นๆ กระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยใน1คลิปตรงนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับเห็นหน้าเห็นตากันแบบนี้กดไลค์กดแชร์ติดตามมันได้ทุกช่องทางเลยนะ Facebook Fanpage YouTube Channel TikTok Line @ ที่ @toonunited featuring กับเจ๊ดำทุกวันเลยนะ วันนี้เป็นเรื่องราวของ The ยัวบรูโน่แฟร์นันด์กองกลางตัวรุกทีมชาติโปรตุเกสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจ๊ะที่ล่าสุดเนี่ยสื่อบ้านเกิดก็ไปถามว่าตกลงคุณผิดหวังแค่ไหนกับฤดูกาลที่ผ่านไปของยูไนเต็ดนะอดไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าเพราะนั้นเป้าหมายฤดูกาลหน้าคืออะไรบรูโน่ก็ตอบแบบนี้บอกว่าเขาเนี่ยนะผิดหวังมากเลยกับฟอร์มการเล่นและการอดไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกแต่การไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลระดับสูงมากกว่าที่ทำให้เขาผิดหวังเอาล่ะทุกคนเนี่ยอยากไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยผมได้เล่นยูฟ่ายูโรปาลีกกับเพื่อนร่วมทีมแมนยูไนเต็ดเพราะฉะนั้นผมจะไปที่นั่นในรายการนั้นเนี่ยนะเพื่อคว้าแชมป์ให้ได้เพราะเราเคยเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยรายการนี้มาแล้วแต่พลาดท่าให้กับบียาร์เรอัลเมื่อ2ฤดูกาลก่อนเพราะฉะนั้นตอนนี้ฤดูกาลหน้าเนี่ยผมอยากคว้าแชมป์ยูโรปาลีกให้ได้ก็เป็นเป้าหมายใหม่ของบรูโน่เดอะยัวแฟร์นันด์สนั่นเองนะต้องรอดูจะทำได้จริงหรือเปล่าภายใต้การทำงานกับเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยที่เพิ่งเข้ามารับงานที่แมนยูไนเต็ดนะความวุ่นวายความยุ่งเหยิงยังคงมีอยู่รอดูกันไปก็แล้วกันนะสำหรับแฟนๆของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะจ๊ะอ้าวนั่นคือเป้าหมายของบรูโน่กับแชมป์ยูโรป้าซีซั่นหน้าแฟนผีเห็นด้วยไหมมีความหวังแค่ไหนคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และติดตามมันได้ทุกช่องทางเลยเนาะ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันเลยนะจ๊ะพรุ่งนี้เรากลับมาอัพข่าวกันใหม่นะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ